แถลงการณ์สำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่สอง
โอเค ถึงถนนที่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไปเลย
คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรายงานว่าอัตราการเต้นของพระหทัยเร็วไปตามช่วงเวลา
ตรงนี้เฮ้ยไม่ผิดทางแล้วผิดทางแล้วอย่าไปก่อน เดี๋ยว เห็นถนนนี้มะ
ความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อ๋อผิดทางแล้วผิดทางแล้ว
อุณหภูมิพระวรกายในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไปหลังไป
จากช่วงเย็นวันที่สี่ตุลาคมถึงวันที่
ไปหลังไปอีก
ห้า ตุลาคมเฉลี่ยต่ำกว่า
ไป
สามสิบแปดองศาเซลเซียส
ลัดเลยลัดเลย เลยเขาไป
แต่มีพระประหลอดสูงถึง สามสิบแปดจุดห้าองศาเซลเซียส
งงวะ
ก็ไม่ไปทุ่งแล้วรอนี่
เท่านั้นเอง โดยวันนี้วันที่ ห้าตุลาคมสองพัน
โอ้ ดูแผนที่ไม่
อะไร
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เป็น
คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานงดพระกยาหารถวายน้ำเกลือทางหลอดพระโลหิตและได้ถวายตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ก็ไปถูกแล้วอ่ะมั่ว ล้อแหละ
ร่วมกับการฉีดสารกัมมันตภาพรังสีเข้าทางหลอดพระโลหิตพบว่า ถุงพระปิตะหรือถุงน้ำดีอักเสบอย่างมากเมื่อคืนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคณะแพทย์ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ถวายพระโอสถระงับความรู้สึกทั่วพระวรกายและส่องกล้องเข้าในช่องพระนาภีหรือช่องท้องตัดเอาถุงพระปิตะหรือถุงน้ำดีออก การผ่าตัดใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีการผ่าตัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพระอาการหลังการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจได้เสด็จพระราชดำเนินกลับห้องที่ประทับเวลาศูนย์นาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โอ้โห
เช้าวันนี้พระอาการทั่วไปดีขึ้นอัตราการเต้นของพระหทัยลดลงความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติพระประหลอดต่ำลงคณะแพทย์ถวายพระโอสถปฏิชีวนะและยังคงถวายน้ำเกลือทางหลอดพระโลหิตต่อไปจึง
โอ้โหใช้ปืน มันไม่สนใจกระสุนนะ
อืมเพชรเอามีอีกวะ
ประกาศมาให้ทราบโดยทั่วไป สำนักพระราชวังหกตุลาคมพุทธศักราช
ไม่เอามีแล้วมีเยอะนอน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคทรงเปิดประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์จัดเป็นประจำทุกปีครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดหัวข้อโภชนาการเพื่อการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคมีนักโภชนาการนักกำหนดอาหารแพทย์พยาบาลนักวิชาการด้านการเกษตรและอาหารครูบุคลากรด้านสุขภาพร่วมแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างกันโอกาสนี้ทรงฟังบรรยายเรื่องการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เพื่อความมั่นคงด้านอาหารโภชนาการและสุขภาพของศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินและนายสัตวแพทย์วิเชียรลิ้มแหลมทองซึ่งในระยะเวลา
เอาเอา
เฉพาะเพื่อนเท่านั้น
ต่อไปคือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะได้กำหนดเป้าหมายขับเคลื่อนประเด็นผักและผลไม้ปลอดภัยที่เป็นวาระแห่งชาติเพื่อให้ระบบการผลิตผักผลไม้ปลอดภัยได้มาตรฐานมีปริมาณเพียงพอต่อการบริโภคทั้งในประเทศและส่งเสริมการส่งออกรวมถึงส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ให้ได้
อืม เพชรไปกับยิวอ่ะ
สี่ร้อย กรัมต่อวัน
อืม
ไป
เพื่อลด
จะรู้ไหม
เราไปกับใคร
โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี เช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูงในงานมีการบรรยายพิเศษการอภิปรายและนำเสนอผลงานทางวิชาการรวมถึงกิจกรรมเพื่อสุขภาพสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายควบคู่ไปกับโภชนาการที่ดี
ไป ของ
สามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่แปดตุลาคมนี้ ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาเทว
เก็บทันไหมเนี่ย
ฮะ
ประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระพุทธรูป
เก็บมา
เทป
ประจำพระชนมวารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลามหาจักรพรรดิพิมานและทรงจุด
อ๋อ
อยู่ด้วยหน่อยเดียวเนาะ
ธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมอัฐิ
ฮะ
ทรงประทานพระทองที่ระลึก
เจอของยัง
เจอได้คิดเข้มคิดยา
งานพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณา
ดีมั้ย
ไม่เป็นสีของมาก
นุปทานเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันพระราชสมภพแด่สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะสิบรูปที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายธรรมเทศนา
แมกกาซีนเพชรแมกกาซีน
โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
เจอแล้ว ไม่ต้องการเลย
พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นายกรัฐมนตรี
กระสุนชนิดพิเศษกระสุนชั้นใน
อ่านประกาศถวาย
ไหน
เนี่ย
ราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรม
เก็บมา
เก็บเก็บเองดิ
ราชินีนาถ
เด็จประภาสที่ลง และทรงไว้วางพระราชฤทัย ให้ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระองค์
เฮ้ย
ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ไม่ทำ
มีดิบวะ
ทรงประกาศเฉลิมพระรามา
ไม่เอา
มีเหรอ
ภิไธย เป็นสมเด็จพระศรีพัชริน
มีมีเยอะกว่าพออยู่ที่บ้านอะ
ทราบรมราชินีนาถ
เป็นยี่สิบกว่าอันอะ
พระบรมราชินี
โห
เมื่อพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
ลำบากไหม ไปเลย
และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดขานพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญเพื่อประเทศชาติและพระสกนิกร ได้แสดงให้เห็นถึง พระราชฤทัยตั้งมั่น ในราชธรรมจริยา ด้วยมีพระราชศรัทธามั่นคง
เกาะไหม
ในพระบวรพุทธศาสนา ทรงพระขันติธรรมอย่างสูงสุด ต่ออุปสรรคปัญหา จึงทรงเป็นแบบอย่างแห่งสัตยนารี
รู้ไหมเกาะที่มันมีเรือ
ผู้พระบารมีของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงนำพาบ้านเมือง ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์อย่างรุ่งโรจน์
ได้เลย
ฮะ
และมีความเจริญมั่น
รู้อ่ะ
พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งอีกประการหนึ่งคือ ทรงพัฒนาการศึกษาของสตรี ด้วยทรงพระราชดำริว่า ความเจริญของบ้านเมืองนั้น ต้องอาศัยการศึกษาที่ก้าวหน้าประชาชน แต่สตรีไทยในสมัยนั้น
ลองหาก็แวะเลยก็ได้
ยังล้าหลังกว่าบุรุษมาก
โอ้
ด้วยเหตุนี้
โหไปนี่
จึงพระราชทานพระราชพักส่วนพระองค์
โอ้โห
เพื่อก่อตั้งสถานศึกษาสำหรับสตรี ทั้งในพระนครและในภูมิภาคหลายแห่ง
X B
ที่ล้วนดำเนินกิจการด้วยความเจริญก้าวหน้า
อะไรบ้างเนี่ย
สมดังพระราชปณิธานอันแน่วแน่
เชือก
ที่จะทรงยกย่องฐานะของสตรีไทยด้วยการศึกษา
บันได เพชรเอาไปเก็บดิ
นอกจากนั้นแล้ว ยังทรงสนับสนุนการก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราช โดยพระราชทานแพทย์พักส่วนพระองค์ ตั้งโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์ให้หญิงพยาบาล และทรงบริหารสภาอุณาโลมแดง หรือต่อมาคือสภากาชาดไทย
อะไรอะเพชร
ที่ช่วยเหลือทหารและบรรเทาทุกข์ของประชาชนเป็นต้น พระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติ บำเพ็ญนั้น ล้วนมีคุณูปการแก่ประเทศชาติ และพระสงฆ์นิกรเป็นอเนกอนันต์ ในโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันพระบิดาโลก
เนื้อมันเหมาะเหมาะ
องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม
บอกไม่หมดไม่หมด
แห่งสหประชาชาติยูเนสโก จึงได้ประกาศให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในฐานะมีผลงานดีเด่น ด้านการศึกษาสำหรับเด็กหญิงและสตรี การศึกษาด้านสาธารณสุขศาสตร์วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ประยุกต์และทรงเป็น
เดินของเยอะ
ยังความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น
คนแล้วคนแล้ว
แก่มหาชนชาวไทย
ไป
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองปูซาน
เก่งอยู่ไหมเนี่ย ไปดิ
สองพันสิบสี่ครั้งที่สิบห้า
มันขึ้นแล้วเฮ้ย
ณ เมืองปูซานสาธารณรัฐเกาหลีโทรทัศน์องค์การท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
บอกแบบนี้
จะไปไหน
ไปก่อน
อ่ะ
วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเวลา
เกาะอะไรวะ
สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของเมืองปูซาน
ข้างๆนี้เมาเกาะ
สาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย สองชั่วโมง
ฮาวาย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จทรงและชมที่นั่งจากโรงแรมที่ประทับปาร์คไฮแอทปูซาน
เกาะไหนเพชรรู้ไหมรู้ป่ะ เพชร
เกาะ
ไปยังอาคาร
รู้ป่ะ
ฮาวาย
ปูซานเอ็กซ์เพดิชั่นแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ทรงร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองปูซาน
ไหนอ่ะ
สองพันสิบสี่
ซ้าย
ปูซาน International Film Festival สองพันสิบสี่
ซ้าย
ยังไม่เลี้ยวเลย
ตามคำสั่งพี ซี เอส กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
ป่ะ ป่ะ
โอกาสนี้ทรงเยี่ยมชมคูหาของประเทศไทยในงานตลาดภาพยนตร์เอเชียอาเซียน
เกาะฮาวายเพชรรู้ อ่ะ
Film Market ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด ตุลาคมนี้
ไปไหนเนี่ยเพชร
โดยเป็นกิจกรรมหนึ่งของงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน สองพันสิบสี่ ซึ่งประเทศไทยโดยกระทรวงวัฒนธรรมเข้าร่วมงานเพื่อประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย
ใช่เหรอ
โดยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการธุรกิจภาพยนตร์และบันเทิงไทยจากบริษัทต่างๆนำผลงานภาพยนตร์ตลอดจนการบริการด้านธุรกิจบันเทิงมานำเสนอและจัดจำหน่าย อาทิภาพยนตร์เรื่องช่องหุ่นของบริษัท เอ็น แอล Motion Picture จำก และภาพยนตร์เรื่องวายุความนอนของบริษัทเก้าไทยพยามจำกัด นอกจากนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตลอดจนบริษัทผู้สร้างและผลิตภาพยนตร์ของไทยได้นำผลงานมาจัดแสดงและจำหน่ายด้วยอาทิภาพยนตร์เรื่องสมิง
นี่มันหักไม่ใช่เหรอ
Five Star Production สำหรับงานอาเซียนฟิล์มมาร์เก็ตปีนี้มีบริษัทธุรกิจบันเทิงเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บริษัท รวม หนึ่งร้อยเก้า บูธจาก ยี่สิบสี่ ประเทศ งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองปูซานจัดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และได้จัดขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่อง
เอ้าฮะ
เปิดโอกาสให้ผู้ชื่นชอบภาพยนตร์เข้าร่วมชมภาพยนตร์นานาชาติที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลก
ผีพังบ้าน เหรอ ผีพังบ้าน
นับเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่สำคัญของเอเชีย
พังไปยัง
ในปี สองพันสิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามสถานที่ต่างๆของเมืองปูซาน
พังยัง ถามดิ
โดยมีกิจกรรมต่างๆที่สำคัญเช่น การซื้อขายภาพยนตร์ การจัดแสดงนิทรรศการประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิงของประเทศต่างๆที่เข้าร่วมงาน
เก่งพังยัง
การจัดฉายภาพยนตร์ ซึ่งรวมภาพยนตร์ที่จัดฉายในครั้งนี้ สามร้อยสิบสอง เรื่อง จาก สิบเก้า ประเทศทั่วโลก อาทิ เกาหลี ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และประเทศไทย ซึ่งมีภาพยนตร์ไทยหลายเรื่องฉายในเทศกาลนี้ เช่นเรื่องคิดถึงวิทยา
ตามมาดิ
และฟ้าแก้มโต ทั้งนี้การเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองปูซาน
พังไหมบ้านพังวะ
นอกจากจะเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิงของประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมการลงทุนระหว่างผู้ประกอบการไทยกับผู้ประกอบการของประเทศต่างๆด้วย
เนอะเนี่ย
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เกาหลี
เกาหลีอ่ะ
พระหญิงเวลาไปเกาหลี
วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุ
พระเจ้าวรวงศ์เฮ้ย
พระวรราชาทิสามารถ
มีพระเจ้าวรวงศ์เธอนั่นนอนแล้วนะ
ขอพระราช
พระเจ้าวรวงศ์เธอ
ใคร
พระเจ้าลงเธอเพชรนี่นอนเนี่ย
เทส
นี่ดูดิ นอน มองไม่เห็นเลยไม่เหยียบหัวมันเลย
และผู้เมืองวานแห่งประเทศไทย
นอนง่ายไหม
เหมือนเพชรนะพ่อเพชรเพชร
นะพระเจ้า
แทนที่นวล
ไปเย้
เรื่อง
อ๋อ
ประธานสิทธิกุศลและความสืบทอดนอกจากนี้ยังได้รวบรวมความชนะหายากเช่นเต่า Crusader Candy ฟาร์มไม้เห็ดชนิดเดียวที่สุดในโลกและสัตว์ป่าหายากชนิดอื่นๆที่นำมาแลกเปลี่ยนเป็นกิจกรรม
ต้องไปนอนไม่นั่นมา
เทศแข่งขันตกปลา
มิสเตอร์ยิม
ว่ายคายัคแข่งให้อาหารปลาคาร์ฟและเลือกซื้อพันธุ์ปลาสวยงามพร้อมอุปกรณ์เลี้ยงปลาในราคาพิเศษจากของผู้เลี้ยงปลาโดยตรงงานจะเปิดถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ ตลอดทั้งวันนี้มีคณะบุคคลสำคัญและประชาชนจำนวนมากเดินทางมายังลาน วายพระพรทั้งนำพวงมาลัยจุดหนึ่งดอกไม้และสิ่งของและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรง
โอ้ยเป็นเนี่ยครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรัฐมนตรีแห่งชาติพร้อมด้วย
ทำไมต้องนอนคู่นะ ตามน้ำมันมะ
น้อง
คณะรัฐมนตรีคณะการศึกษาและผู้สูงอายุ
น้อง
นอกจากนี้ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงติดตามคณะอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนผู้สมัครสวนกุหลาบโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนหลวงเลขาธิการสภากาชาดไทยผู้บริหารการชาติสภากาชาดไทยคณะตุลาการศาลปกครองสูงสุดพลเรือโทร้อยพระเกียรติทองแก้วคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกรมฝนหลวงการบินกรมการขนส่งทางบกประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติและคณะกรรมการทรงรองโทรวินัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศโดยพระนางเทวีบุญไว้ประธานกรรมการบริษัทอสมท
เห็นไหม เป็นยัง
แต่โห
จำกัดมหาชนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทอสมทจำกัดมหาชนคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทปตทหลวงและเขตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
อะไร
รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะผู้บริหารธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้นำแถลงการณ์ทั้งสองฉบับมาติดบอร์ดเพื่อให้คณะและประชาชนที่มาลงนามถวายพระพรได้ทราบถึงพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิด พระราชกรณียกิจที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงปฏิบัตินั้นล้วนมีคุณูปการแก่ประเทศชาติและประสบนิกรอย่างยิ่งติดตามได้จากสารคดีได้ประเกียรติค่ะ
ที่ รัชกาลที่อะไหร
การเกิดป่ะลูกสาว ไม่รู้ไหนหก
ลูกสาวรัชกาลที่หกวะ
ราชินีนาถทรงพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าสาวภาผ่องศรีเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
บอก
สมเด็จพระปิยมาวดีหรือพระองค์เจ้า
เขาเป็นแม่ของรัชกาลที่สี่เหรอ
เสด็จพระราชสมภพในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติทรงพระเมตตาสถาปนาขึ้นในตำแหน่ง
อ๋อเป็นพระราชินีของรัชกาลที่ห้าใช่ไหม
พระราชโอรสสองพระองค์
ฟังดิ
เสวยสวรรค์ราชสมบัติแห่งพระมหากษัตริย์คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
อย่าแทรก
สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงดูแลพระราชโอรสธิดาอย่างใกล้ชิดทรงใส่พระทัยในการศึกษาของพระราชโอรสอย่างยิ่งด้วยทรงมุ่งหวังให้พระราชโอรสก้าวหน้าด้านความรู้ด้วยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจให้เป็นประ ชน์แก่บ้านเมืองต่อไป ในการนี้ทรงสนับสนุนการศึกษาของเด็กไทยโดยรวมด้วยมีพระราชดำริว่าการรุ่งเรืองของบ้านเมืองต้องอาศัยการศึกษาเล่าเรียนที่ดีของประชาชน ทรงบริจาคราชทรัพย์ส่วนพระองค์ถวายการก่อสร้างโรงเรียนหลายแห่ง
ใช่ ต้องการใช่ดู
โดยเฉพาะโรงเรียนสตรีและโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์ที่โรงพยาบาลศิริราช พระราชกรณียกิจที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญมาตลอดพระชนชีพนอกจากทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระองค์คราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปเพื่อทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับอารยประเทศในยุโรปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วยังทรงเป็นผู้นำสตรีไทยในยุคแรกในการพัฒนาแบบสังคม
เฮ้ย
ทรงได้สร้างโรงเรียนไทย
ไม่ใช่เอาไปปะ
สยาม
เอาเอา
ขาไปไหนได้เอง
ที่
เทปเอาปะ
พระศรีสมุทร
เราผมเอาอะ
เออเสียง
ราชีอันออกมารดาและทารก
ไม่เสียงไม่เสียง
เทปอะเอาเอา
พระราชทานราชทรัพย์ทำสิ่งสาธารณประโยชน์มากมายมีพระราชดำริให้ตั้งสภาอุณาโลมแดงพระราชทานราชทรัพย์จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาพระองค์แรกที่ต่อมาใช้ชื่อว่าสภากาชาดสยามและเคยเป็น
เอาที่มาก้อน
อืมชุดเออเพชรแต่งตัว
สภากาชาดไทยในปัจจุบัน
ล่ะเอาเกาะไหมล่ะ
สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ
เอาเกาะมาเป่าเกาะเอาละแต่งตัวเหมือนกันไงจะได้เป็น
ในคณะพระตำหนักวังพญาไทเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมพุทธศักราช
โอ้โห จะดี
สองพันสี่ร้อยหกสิบ
ดอกเกาะเอาเกาะมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวฝากให้
สิริพระชนมพรรษา ห้าสิบห้าพรรษา
ไม่ต้องละ
ด้วยพระเกียรติคุณที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนหลายมาตรการ
ที่ไหน ที่ไหนนะ
องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกได้ประกาศราชการันตีเชิง
มีกางเกงมาม่า
เขาเป็นคนดี
ยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกในฐานะที่ทรงมีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาสำหรับเด็กหญิงและสตรี การศึกษาด้านสาธารณสุขศาสตร์ วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ประยุกต์ และสังคมและมนุษยศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในโอกาสวาระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีพระราชสมภพ หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาลได้กำหนดจัดงานเฉลิมฉลองรวมสองปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่งมกราคม
ขอได้ห้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบธันวาคม
จอผ้ากางเกงเสื้อเลย
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เออ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดทูนพระเกียรติคุณที่ปรากฏแผ่ไพศาลสืบไป
เพชรเขาเทปไปดิ เฮ้ยเนี่ยที่ขาระเบิดบูมบูมบูมเนี่ย
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมา พึ่งความสุขสวัสดีค่ะ
ไม่มีเสื้อมา
เพื่อนหยิบได้ปะ
ใช่
กูจะเอามาก่อนดิ อุ้ย
อ่า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับบ้านได้แล้วอาหาร ขออาหารหน่อย
จะเป็นพิเศษเหรอป่ะ
เอาเอา
อืม อ่ะเอาคืนด้วยนะ ใช้ด้วยนะ
เออเดี๋ยวใช้
เราฝากเสื้อหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องแบบก่อน
เคสเนี่ย
เอาเสื้อไปดิ เปลี่ยนเสื้อเนี่ย
คราวหน้าขอขอ เกาะ ขอเกาะหน่อย
เราเก็บเสื้อไปยัง
เสร็จแล้ว
ยัง อ้าวไม่ใส่ซอสเหรอลง
อ่ะ เอาดิ เอาเกาะเปล่า
ไม่ เนาะ
ดอกเกาะทิ้งนี่ ดอกเกาะทิ้งไป
นี่มันเข้ามานี่มันเข้ามา เป็นไม่ยอมอ่ะ
ฮะ อะไร ไม่เอาเกาะเหรอ
เข้ามานี่มันทอดก็อ่ะเป็นไม่ยอมอ่ะ
ไม่เอาทำไม
จะเอาก็
มันทอดก็ให้เพชรอ่ะ
ไปเอามา
เพชรไม่เอา เอาเสื้อมา ไปต่อเสื้อกลับบ้านให้เราเปลี่ยน ฝากเสื้อเขียวนะ
เอาแม่ไม่กินข้าวเหรอ
อย่างนี้
ไม่
จะเป็นพิเศษแล้ว เดี๋ยวเอาตัวรอดตัวเองได้ละ
ล้อเอาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเอาตัวรอดเองได้ละ
ล้อดีได้ไหม
ฮะ เก่ง เก่ง
เฮ้ยดินปืนเนาะ
ไว้ ไว้อ่ะ
ดินปืนแดงเนาะ
อ่ะ
รอดินปืน
ไว้อะไร
รอดินปืน ดูดิ
อะไรต่อ เพชรเอาเด่นเอาไม้นี่ไปไม่รู้มันใช้ได้อะไร
ดูเด่นหน่อย
นะ เด่นชัตเตอร์เนี่ย
เอามา
ทำไม
เป็นทำเป็นประตูรถ
หืม หืม
เอาไปใส่เลย
ฮะ